ความจริงของเงินเฟียตและระบบการเงินโลกที่กลุ่มนายทุนไม่อยากให้พวกเรารู้เฮนรี่ฟอร์ดเคยกล่าวไว้ว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ประชาชนในประเทศไม่เข้าใจระบบธนาคารและการเงินของเราเพราะถ้าหากพวกเขาเข้าใจฉันเชื่อว่าจะเกิดการปฏิวัติก่อนเช้าวันพรุ่งนี้ประเด็นหลักของคำพูดนี้เนี่ยคือระบบการเงินที่ไม่โปร่งใสตั้งใจทำให้มันซับซ้อนให้ประชาชนไม่เข้าใจเพื่อเก็บเกี่ยวผลประโยชน์เต็มๆจากประชาชนทุกคนในระบบแล้วแลกด้วยผลตอบแทนอันน้อยนิดที่พวกเขาล้างสมองว่ามันสมควรแล้วนี่คือความจริงของเงินเฟียตและระบบการเงินโลกที่กลุ่มนายทุนไม่อยากให้พวกเรารู้เคยตั้งข้อสงสัยกันไหมครับว่าทำไมข้าวของแพงขึ้นตลอดเวลาทำไมยิ่งทำงานยิ่งขยันอดออมแต่เงินก็ไม่พอใช้หรือมีคุณภาพชีวิตไม่ดีสักทีเคยหมดหวังกับชีวิตรู้สึกถึงความไม่มั่นคงการสร้างครอบครัวต้องใช้เงินมหาศาลต่างจากรุ่นพ่อรุ่นแม่ปู่ย่าที่มีลูกหลายๆคนได้และที่สำคัญทำไมตัวเราแก้ไขอะไรไม่ได้เลยคำตอบของคำถามที่ยังค้างคาใจใครหลายๆคนก็คือสาเหตุมันมาจากเงินเฟ้อนั่นเองครับการสร้างเงินจากอากาศการเพิ่มปริมาณเงินเข้ามาในระบบทำให้คนทั่วโลกจนลงทันทียกตัวอย่างเช่นในตอนนี้เงินในระบบมีอยู่1ล้านเรามีอยู่ 1,000 แล้วเมื่อเวลาผ่านไปมีการพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นอัดเงินเข้ามาในระบบเป็น1ล้านล้านแต่เรากลับมี 1,000 เท่าเดิมเท่ากับว่าเราจนลงแต่การพิมพ์เงินหรือการสร้างเงินเฟ้อแบบนี้มันมีคนที่ได้ประโยชน์ครับก็คือคนรวยที่อยู่ใกล้แหล่งพิมพ์เงินพวกเขาไม่ได้จนลงเหมือนพวกเราเพราะคนพวกนี้เข้าถึงเงินใหม่ก่อนและนำไปใช้จ่ายไปลงทุนสร้างสินทรัพย์ก่อนที่ทุกอย่างจะแพงขึ้นเท่ากับว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะทำให้คนรวยยิ่งรวยขึ้นคนจนยิ่งจนลงแก็บของรายได้เนี่ยจะกว้างขึ้นไปเรื่อยๆแล้วถ้าหากมันเกิดเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้มันเกิดสิ่งไม่แฟร์มากมายแต่ทำไมมันก็ยังเกิดขึ้นตลอดสาเหตุเป็นเพราะว่าประชาชนแบบพวกเราเนี่ยถูกล้างสมองให้เชื่อว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันถูกต้องมันควรจะเป็นอยู่แล้วยกตัวอย่างเช่นเงินเฟ้อต่ำๆเป็นสิ่งที่ดีใช้กระตุ้นการใช้จ่ายการพิมพ์เงินการอัดฉีดเงินเข้าไปในระบบก็เป็นสิ่งที่ดีเหมือนกันเพราะรัฐต้องกู้เงินมาช่วยเหลือประชาชนและพยุงเศรษฐกิจเอาไว้เงินเฟ้อก็เป็นเรื่องปกตินี่ขึ้นปีละแค่ 2-3% มาตลอดไม่เห็นเยอะเลยถ้ายังไม่เชื่อดู CPI ที่ประกาศออกมาก็ได้เห็นไหมว่าข้าวของแต่ละอย่างมันก็ไม่ได้แพงขนาดนั้นมันก็ขึ้นตามเงินเฟ้อที่ประกาศออกมานั่นแหละประชาชนแบบเราต้องหาเงินเพิ่มขยันประหยัดอดออมเพื่ออนาคตถ้าใครอยากรวยต้องลงทุนในสินทรัพย์ที่เสี่ยงเพื่อต้านเงินเฟ้อเช่นลงทุนในหุ้นสบายมากผลตอบแทนตั้ง 8% ทบต้นแค่นี้ก็ชนะเงินเฟ้อแล้วแต่ถ้าใคร advance รับความเสี่ยงสูงได้มากกว่านั้นก็ไปลงใน future ตราสารอนุพันธ์และข้อสุดท้ายคนที่คุณภาพชีวิตไม่ดีก็เกิดจากตัวเราเองนั่นแหละไม่เก่งไม่ขยันพอทำให้หาเงินไม่พอค่าใช้จ่ายไม่พอในการสร้างคุณภาพชีวิตดีๆจากข้อความด้านบนเนี่ยคิดว่าใครหลายคนน่าจะเคยได้ยินแบบนี้แต่ผมอยากพอยว่าความเชื่อหลายๆอย่างพวกนี้เนี่ยเขาอยากให้พวกเราเนี่ยโทษตัวเองและไม่ได้มองปัญหาที่จริงของระบบเริ่มเห็นความแปลกๆแล้วยังดังนั้นจากคำพูดของฟอร์ดที่เกี่ยวกับระบบธนาคารและการเงินโลกด้านบนเนี่ยมันก็ยังเป็นจริงอยู่จนถึงทุกวันนี้สังเกตที่ตัวคุณก็ได้ว่าคุณภาพชีวิตโดยรวมเมื่อก่อนกับตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงเงินสะสมหรือเงินที่หาได้มากขึ้นแต่ทำไมเรายังรู้สึกไม่มั่นคงและซื้อของได้น้อยลงของต่างๆแพงขึ้นตลอดเวลาลองถามตัวเองดูนะฮะประชาชนแบบเราเนี่ยน่าสงสารที่สุดเพราะเขาเนี่ยต้องการให้เราโทษตัวเองไม่โทษระบบทั้งที่ประชาชนตัวเล็กๆแบบเราเนี่ยโดนเอาเปรียบโดยไม่รู้ตัวอยู่ตลอดเวลาทีนี้พอเรารู้แล้วว่าปัญหาหลักคือเงินเฟ้อแล้วคำถามต่อไปเงินเฟ้อเกิดจากอะไรคำตอบก็คือเกิดจากธนาคาร สร้างเงินจากอากาศได้ตลอดเวลานั่นเอง พิมพ์ออกมาไม่จำกัด loop นรกที่ 1 ธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed Federal Reserve Bank ที่เรารู้จักกันดีนี่แหละ เป็น last boss ในการคุมเกมการเงินของคนทั่วโลก ถือว่าเป็นผู้เล่นหลักในการสร้างเงินจากอากาศอย่างแท้จริง พวกเขาจะสร้างเงินผ่านกระบวนการที่เรียกว่า QE คุ้นๆกันไหมหรือ quantitative easing เป็นการพิมพ์เงินดิจิตอลขึ้นมาแล้วนำไปซื้อสินทรัพย์ทางการเงินต่างๆ เช่น พันธบัตรรัฐบาลจากธนาคารพาณิชย์ การพิมพ์เงินใหม่ส่งผลให้เกิดเงินเฟ้อ ซึ่งจะลดทอนอำนาจการซื้อของเงินในกระเป๋าของทุกคนทั่วโลกแบบเงียบๆ ยกตัวอย่าง loop ง่ายๆนะ เศรษฐกิจแย่ เงินฝืด ค่าใช้จ่ายภาครัฐ ไม่เพียงพอ เฟดก็ต้องพิมพ์เงินขึ้นมากระตุ้นเศรษฐกิจ แต่เขาไม่สามารถเอาเงินนั้นไปให้รัฐบาลโดยตรง หรือฉีดเข้าไปในระบบได้ ดังนั้นเขาจำเป็นต้องไปซื้อพันธบัตรรัฐบาลกับแบงก์พาณิชย์ และแบงก์พาณิชย์เอาเงินนั้นไปปล่อยกู้ไปอัดฉีดเข้าในระบบต่อ loop นี้จะเกิดขึ้นอีกก็ต่อเมื่อช่วงไหนเศรษฐกิจแย่เงินฝืดมีปัญหาเฟดก็จะ QE เพิ่มเงินขึ้นมาอีกเพื่อเอาไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล แล้วเงินส่วนนั้นก็จะอัดฉีดเข้าไปในระบบเห็น loop นรกแล้วยังไม่พอเท่านั้นมีอีกหนึ่ง loop นรกก็คือธนาคารพาณิชย์ที่พวกเราเนี่ยใช้กันอยู่นี่แหละไม่ใช่แค่ last boss อย่างเฟดนะธนาคารพาณิชย์ก็สามารถสร้างเงินจากอากาศขึ้นมาได้เหมือนกันผ่านระบบที่เรียกว่า fractional reserve banking โดยธนาคารจะสำรองเงินฝากไว้เพียงเล็กน้อยเช่น 10% แล้วเงินที่เหลือเขาจะเอาไปปล่อยกู้ ยกตัวอย่างเช่นนาย A เนี่ยเอาเงินไปฝากแบงก์100 บาทแบงก์จะเก็บไว้จริงแค่10 บาทแล้วก็ปล่อยกู้ต่อสมมติปล่อยกู้ต่อให้นาง B 90 บาทแล้วนาง B เอาเงินนี้ไปคืนเจ้าหนี้70 บาทแล้วเก็บไว้เอง20ต่อมาเจ้าหนี้นาง B เนี่ยก็เอา70 บาทนี้มาฝากกลับไปที่แบงก์แบงก์ก็จะทำเหมือนเดิมก็คือเก็บจริงไว้แค่7 บาทแล้วปล่อยกู้ต่อ63 บาทและดูอัตราดอกเบี้ยที่นาย A กับเจ้าหนี้นาง B ได้นะก็คือแค่ 0.25% ใช่ไหมแต่ว่าเงินที่แบงก์เอาไปปล่อยกู้ต่อเนี่ยขึ้นอยู่กับชนิดสินเชื่อตั้งแต่3ถึง 25% ยังไม่พอถ้าหากลูกหนี้แบงก์ไม่มีเงินจ่ายเนี่ยแบงก์สามารถออกเบี้ยปรับได้อีกเห็นอะไรยังต้นทางจริงๆอ่ะมีเงินแค่100 บาทแต่แบงก์สามารถเอาไปสร้างเงินจากอากาศผ่านการปล่อยกู้และการสำรองเงินฝากแค่บางส่วนเป็นทอดๆไปเรื่อยๆ loop นรกนี้ทำให้เกิดการสร้างเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องดังนั้นเงินที่เราเห็นในบัญชีที่มันอยู่นิ่งๆถ้าเราไม่ไปฝากไปถอนมันอ่ะมันเป็นเพียงตัวเลขดิจิตอลที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อมีการปล่อยกู้แล้วพอ loop นรกนี้มันมากขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมมันก็จะเกิดเงินเฟ้อแล้วจากข้างบนมีตัวอย่างเดียวที่เก็บเงิน fiat เงินสดไว้กับตัวเองก็คือนางบีที่เขาเก็บไว้20 บาทด้วยเงินเฟ้อเลเวลนี้เนี่ยเมื่อเวลาผ่านไป 7-10 ปีของก็จะแพงขึ้นทุกอย่างใช่ไหมอำนาจการจับจ่าย20 บาทในวันนั้นจะเหลือแค่ครึ่งเดียวเท่ากับ10 บาทในอนาคตข้างหน้าด้วยความที่แบงก์พาณิชย์เป็น fractional reserve banking เนี่ยทำให้แบงก์เอาเงินฝากที่ได้ไปปล่อยกู้ถึง 90% เพื่อทำกำไรต่อซึ่งในสถานการณ์ปกติเนี่ยเขาก็จะ control เรื่องนี้ได้มันไม่มีปัญหาแต่วันไหนเกิดวิกฤตขึ้นมาคนแห่ไปถอนเงินพร้อมกันเราก็จะเห็นในข่าวบ่อยๆว่าแบงก์เนี่ยไม่มีเงินพอสำหรับทุกคนทำให้เกิดสภาวะแบงก์ล้มหรือ bank run เหตุการณ์นี้จะไม่เกิดถ้าหากแบงก์เนี่ยเก็บเงินฝากของลูกค้าทุกคน 100% แล้วไม่เอาไปปล่อยกู้ได้กลิ่นแปลกๆไหมจะเห็นได้ว่าสิ่งที่ผมเล่ามาทั้งหมดเนี่ยต้นตอก็คือเงินเฟ้อจากการพิมพ์เงินของทั้งระบบไม่ว่าจะเป็นรายใหญ่อย่างเฟดหรือรายเล็กอย่างแบงก์เอกชนทำให้เกิดวงจรการกู้แบบไม่มีที่สิ้นสุดในทุกภาคส่วนวงจรนี้มันจะอยู่กับเราและไม่หายไปไหนเรานี่แหละต้องเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับมันให้ได้นอกจากนั้นยังไม่พอครับยังมีความจริงเรื่องเงิน fiat มาให้ดูรู้ไหมว่าจากการพิมพ์เงินมหาศาลจากที่ผมเล่ามาความเลวร้ายทุกอย่างเนี่ยมันส่งผลทำให้เงินในมือเราหรือเงิน fiat เนี่ยเสื่อมค่าลงเรื่อยๆหลังจากปี 1971 รัฐบาลสหรัฐเนี่ยยกเลิกการตรึงมูลค่าดอลลาร์กับทองคำและใช้ดอลลาร์เนี่ยเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศทำให้เกิด fiat standard ทีนี้แหละครับปล่อยกู้สนุกพิมพ์เงินกันฉ่ำยิ่งกว่าเดิมอีกเมื่อเงินในระบบมากขึ้นก็ส่งผลให้ fiat ในมือของพวกเราเนี่ยเสื่อมค่าลงจากข้อมูลนะครับตั้งแต่ปี 1971 จนถึงปีนี้ 2025 เงิน fiat เนี่ยเสื่อมค่าไปแล้ว 99% เท่ากับว่าในหน่วย fiat เนี่ยทุกอย่างมันจะแพงขึ้นมากยกตัวอย่างเหมือนของกินของใช้แม้แต่อสังหาอย่างบ้านเนี่ยก็แพงขึ้นอย่างชัดเจนทำให้คนอเมริกาสมัยใหม่เนี่ย American Dream ไม่ใช่บ้านแล้วนะเป็นอะไรที่เล็กลงกว่านั้นแล้วเพราะว่าเราซื้อบ้านกันไม่ไหวแล้วซึ่งสิ่งที่เรามองว่าแพงอ่ะจริงๆมูลค่ามันอาจจะเท่าเดิมก็ได้แต่เงิน fiat ในมือเรามันเสื่อมค่าลงและมูลค่าของธนบัตรหรือเงิน fiat ที่อยู่ในมือเราเนี่ยรู้ไหมว่ามันเกิดจากความเชื่อเงินที่เราใช้ธนบัตรแบงค์ทุกอย่างที่เราโอนอะไรเงี้ยเงินบาทของเราอ่ะมันมีค่าเพราะอำนาจรัฐและธนาคารกลางสั่งให้มันมีค่ากฎหมาย legal tender เนี่ยจะไม่จำเป็นเลยถ้าหากเงิน fiat เราอ่ะมีค่าในตัวของมันเองเป็นสากลแล้วก็เป็นที่ต้องการทุกที่ยกตัวอย่างอย่างนี้เงิน fiat ของเราเป็นเงินบาทใช่ปะแต่ทำไมเราเอาไปใช้ที่อเมริกาเขาไม่รับเพราะที่นั่นเนี่ยเงินบาทไม่ใช่ legal tender คนต้องการดอลลาร์แต่ในทางกลับกันถ้าหากเราไปอยู่อเมริกาแล้วเราใช้ทองหรือบิตคอยน์ที่มีมูลค่าในตัวเองมีความเป็นสากลเราสามารถใช้สิ่งนี้จ่ายเป็นเงินเพื่อแลกสินค้าและบริการได้โดยที่ไม่ต้องอิงกฎหมาย legal tender อะไรทั้งสิ้นเลยดังนั้นมูลค่าของเงิน fiat เนี่ยเหมือนที่บอกมันขึ้นอยู่กับความเชื่อมั่นของประชาชนที่มีต่อรัฐบาลและระบบเศรษฐกิจหากความเชื่อมั่นหรือ trust นี้สั่นคลอนเงิน fiat ก็จะกลายเป็นเศษกระดาษทันทีเหมือนเช่นเวเนซุเอลาเหมือนเช่นเลบานอนที่เงิน fiat สกุลท้องถิ่นเนี่ยเฟ้อจนไร้ค่าไปแล้วแล้วที่เล่ามายืดยาวถึงความลับทางการเงินระบบธนาคารที่นายทุนไม่อยากให้เรารู้เนี่ยพูดแต่ปัญหามาแล้วเราจะมีทางออกไหมซึ่งทางออกของเราทางเดียวเลยก็คือเราจะต้องเปลี่ยนเงิน fiat ในมือที่เสื่อมค่าให้เป็นสินทรัพย์ที่เก็บมูลค่าได้เพื่อปกป้องสินทรัพย์ของตัวเราเองยกตัวอย่างเช่นอสังหาทองคำหรือบิตคอยน์วิธีหาทางออกอ่ะจริงๆจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยากแต่สิ่งแรกเราต้องหาความรู้แล้วก็ต้องเข้าใจระบบการเงินและรู้ความจริงก่อนเมื่อรู้ความจริงคำมาถูกทางอ่ะเราจะหาทางออกได้แต่คนส่วนใหญ่ที่ยังเชื่อมั่นระบบ fiat และรู้สึกว่ามันมั่นคงแล้วก็มันควรจะเป็นแบบนี้มันยังมีอยู่เยอะอยู่ไงทำให้หลายๆคนเนี่ยยังหาทางออกไม่ได้หรือบางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เจออยู่มันคือปัญหากล่าวโดยสรุปในคลิปนี้นะครับข้อแรกธนาคารกลางและธนาคารพาณิชย์ยังคงพิมพ์เงินมหาศาลแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่มีใครหยุดได้ในอนาคตเงินจะเฟ้อขึ้นกว่านี้อีกแล้วคนทั่วโลกก็จะจนลงยิ่งกว่านี้ช่องว่างทางฐานะจะมากขึ้นกว่านี้และกว้างขึ้นอีกข้อ 2 กลุ่มนายทุนเขาไม่ได้แคร์นะว่าประชาชนตัวเล็กๆแบบเราจะเป็นยังไงจะลำบากขนาดไหนข้อต่อไปเงิน fiat ที่เราใช้เสื่อมค่าลงทุกวันจากเงินเฟ้อแต่ด้วยการล้างสมองจากกลุ่มทุนทำให้บางคนเนี่ยยังเลือกที่จะเชื่อแบบเดิมจงใจใช้ fiat ต่อไปเรื่องความรู้ความเชื่อเนี่ยไม่มีใครห้ามใครได้แต่ถ้าให้บอกตอนนี้ก็คือถ้าคุณยังอยู่ในระบบ fiat คุณจะจนลงเรื่อยๆหาทางออกในชีวิตไม่ได้คุณภาพชีวิตก็จะแย่ลงและข้อสุดท้ายสำหรับคนที่ตาสว่างต้องการหนีออกจาก matrix ของเงิน fiat ทำง่ายๆแค่ต้องเปลี่ยนเงินในมือที่เสื่อมค่าเนี่ยให้เป็นสินทรัพย์ที่มี store value ต่อต้านเงินเฟ้อมีมูลค่าในตัวเองและมีความสากลอย่างแท้จริงอย่างที่บอกมันมีหลายคำตอบมากแต่สำหรับผมคำตอบเดียวเลยก็คือ Bitcoin ครับก่อนจะจากกันไปวันนี้ครับผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งคำถามเกี่ยวกับความจริงของเงิน fiat และระบบการเงินโลกตั้งคำถามถึงคุณภาพชีวิตของตัวเองและการใช้เงิน fiat อำนาจการจับจ่ายของเรารวมถึงวิธีการของเราในการออมเงินจัดการเงินที่เราหาได้มาอย่างยากลำบากลองดูคลิปนี้นะผมอยากให้คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนที่เข้ามาดูเลยแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ